รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
This fire
เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ วางไว้ตรงเนี้ย
อ่า
วางไว้ตรงนี้
เออมันต้องใช้กี่อันเหรอถึงจะสามารถประกอบไปนั่นได้
มันต้องใช้สี่อันถึงจะ
ใช่
สี่อันเลยเหรอเจ๊
ประกอบได้เป็นรูปเป็นร่างจะได้
คิดว่า
ลง
เทียบไปเลย สี่อันต้องมีสี่
พนม
ซี พี สี่จุดเจ็ด เอช พี
อ๋อแสดงว่าก็แสดงว่าน่าจะเจอแล้วแสดงว่าเจอแล้วโอเคไปกันต่อ
วันที่แปดเป็นวันไฟเตอร์ ไป คุย ครับ
มาละ
เออแต่ว่าจะเอาไปแค่ไหนไอ้ห้าไหนแต่ว่า
เพิ่ม
ฝากไว้เลยแล้วกัน พอดีเผื่อ
ฝากไว้แหละ
ผม ข้าวแผลอะ
โอเค
ฝากไว้ไง
เด็กครบละ
คือเผื่อผมตายคุณจะได้มาได้
โอเค เดี๋ยวนะเพียวเพียวเพียววางไว้ตรงนี้แล้วกัน
เผื่อผมตาย
ไอ้ช้างวานน่ะ
อ๋อทั้งมาเหรอเออลืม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 
เย่ ก็
อันนี้คือคุณใน
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
คุณในดี
ตรงนี้
ไม่
ตรงนี้
โอ้ควรจะเอาเราจะวางไว้ตรงนั้นเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
แล้วเต็นท์เด็กไดโนเสาร์อยู่ไหนเนี่ย ใครบอกว่าอยู่ด้านนอกอ่ะ
เย้นี่มัน หมาอัลฟานะครับจะฆ่าหมาอัลฟาหมาหมาป่าเดียวดายไอหมาป่าเดียวดาย
เก้าวัน ตอนนี้วันที่เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว วันที่
ไฟเตอร์ไป
เตอร์ไปหาเลทมายัง
กับเซล
งั้นเราไปบุกกันเลยไหมเราจะได้ได้เหล็กไปด้วยเพราะว่ามันต้องมันต้องขึ้นในกับ ใน map ด้วยถ้า map ไม่มีมันก็
อ๋อ
ตัวที่สว
มันก็หยิบมาไม่ได้
โอเค
ย
ยังไม่บุกเลยก็ได้
ไปกัน
มา
คุณไอฟง
เออ
คุณคุณมีคุณมีไอถุงที่มันร้อยยี่สิบห้าอันหรือยัง
ปรุงอะไร อ๋อ นี่
โอเคดีมากผมก็มี
ดีละ
แต่ว่าถุงของผมนะผมจะเก็บอาหารไว้ยี่สิบห้าอันเลยเพื่อหิวแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวนะข้าวสารมันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอดู location ก่อน
เออ ตรงที่ฟิวเจอร์มันไปหรือเปล่าไอ้ตรง
อ๋อรู้แล้ว
ที่แบบ
รู้แล้ว ตามผมมา ตามผมมา
โอเค
ครับแลดแล้วครับแลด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 
มันกำลังเป็น
แลด
เฮ้ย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 
แลด
ติวเตอร์ทำอะไร ไอ้ที่เรื่องอะไรของน้องเนี่ย
แรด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 
ต้อง เรื่อง
แรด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 
คุณกำลังชมจังหวัด ไม่มีอะไรมาก นอกจาก เกใส่พระคุณท่าน
คุณ
ที่ชื่อ เสีย
เสีย
บอมบา เสียบอมบาตีโน
เราตอนนี้เรารอความหวังอยู่ที่ติวเตอร์นะครับ
เขาบอกอยู่ที่เตอร์ขี้แต่นะครับ
อ่า
แล้วก็น้ำมันนะฮะน้ำมันของเรานี่ เยอะมากเจอได้เยอะมาก
ถังน้ำมันหอย
มึงมา
ต่อให้ตัวบุกเราก็มีของครบครันนะฮะที่จะสามารถเกณฑ์เศรษฐกิจพวกนี้ได้นะครับ โลกไป โลกไป เสียบอมไอเสียบอมเสียบอมคนกัมพูชา คนกำลังชมตำรวจ อะไรทุกคน
คุณกำลัง คุณกำลัง
คุณ คุณกำลังลังลังชมชมซ้ำซ้ำโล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 
อ้าวตายหมดแล้ว
เออไอ teleporter เราซื้อไหมอะไอ teleporter อะ ซื้อดีไหมอะ
ยังดีกว่านะ ไม่ไหวแล้ว
ยังใช่ไหมโอเค
ใช่แล้ว
อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ ครับคุณอาจจะยังนะ
อาจจะยังคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีที่คุณไว้วางใจ
อาจจะยังฟุ้งนะอาจจะยังฟุ้งนะ
บ้าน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 หลังใหม่
เอานิ่งเลยนะครับคนนิ่งเลยนะคุณเอสโก็นิ่งๆเลยเลย อย่าลืมก็พอ ตรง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  ว่าแต่
โอ้โหวันนี้
คุณกำลังชมตำรวจโลจัด
แล้วเปลี่ยนไปเป็นสัก เอ่อเดี๋ยวนะ ตอนนี้น่าเราน่าจะน่าน่าจะได้เอาสักร้อยยี่สิบวันไหมเพราะว่า มันเพราะว่ามันจะเกินมันจะเกินเวลาแล้วหนึ่งชั่วโมงเยอะเกิน เอ้ย ร้อยห้าสิบวันจบ ร้อยห้าสิบวันเหมือนเดิมน่าจะจบ ร้อยห้าสิบเอ็ด
เอาเท่าที่ไหวแล้วกัน คือเอาง่ายเอาเท่าที่ไหวแล้วกันถ้าไม่ไหวก็ค่อยพอถ้าไหวก็เล่นต่อไป
ใช่ ไป ไปกันต่อทรมานต่อ
อือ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 
เรามาเรามาทำความสะอาดอ่ะ ทำความสะอาดกันดีกว่า
ก็มีแต่เราเป็นมาบ้านที่ได้อยู่ข้างหลังคนกูกูแล้วเงิน กูไม่เคยละเว้ยกูไม่เคยละเว้ยกูไม่เคยละเว้ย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  ก็มีแต่เราเป็นมาประเด็น เฮียกองเสียได้ อาจจะกองกัน ชาชาชา C E E C E E G S T G E C เย่เจอกล่องนี้นะครับผมจะขอโทษนะครับ เย่เจอเทสอีกแล้วนะครับเจอเทสอีกแล้ว
เย่ ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงดีกว่า
คุณกำลังชม คุณกำลังชม คุณกำลังชมฉันโลก คุณกำลังชมฉันโลก ชิดหาแล้วชิดหาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วกูกูจะรอดไหมกูจะรอดไหมอีกประเด็นนึงก็คือกูจะรอดไหมเพราะกวางอยู่มันมาแล้วจะกินกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย อย่านะกูขอไล่จะ ให้กูให้กูเออรอดแล้วเว้ย รอดแล้วเว้ย คุณกำลังชมฉัน คุณกำลังชมฉันโลก คุณกำลังชมฉันโลกคุณกำลังชมฉันโลก คุณต้องรับชม
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สัตว์ ครับเอ้ยคุณอาโซมาแล้วครับเย้
มันคือตัวจริงโคตร
โคจะคุณกำลังชมสำรวจโลกมากเลยครับ คุณกำลังชมสาร นะครับเย้นะครับไอไอกล่องทองทองข้างบน บนแบบมันมาแล้ว นะฮะ
เฮ้ยจะร้อยวันแล้วว่ะ
เย้จะร้อยวันแล้วนะครับจะได้เกใส่ตูดเสียบ้องแล้วนะครับ เออใช่ มันเป็นเรื่องดีตรงที่ว่าพอเข้าพอเข้ามาต่อไปจะกลายเป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดทันทีเลย สุดยอด หนึ่งศูนย์เจ็ดจัดนะครับ ใช่ไหมโฟน ใช่ไหม
ไม่รู้ครับแต่ที่รู้ๆคือเดี๋ยวผมขอย้าย จากขอขอขอบ้าง
ตอนนี้ผมขอฆ่าไอ้เจ้าหมาป่าเดียวดายก่อน โอ้โหไอ้หมาป่าเดียวดายไอ้หมาป่าเดียวดายเฮ้ยเย้หมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดาย ตายแน่ไอ้หมาป่าเดียวดายไอ้ชั่วไอ้ชาชั่ว ถ้าเตาที่หนึ่งร้อยเจ็ดได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตร Amazing อันนี้หา Amazing มากเลยใช่ไหมครับ สวัสดีครับ เฮ้ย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 นี่อะไรวะนี่อะไรวะ โอ้โหเดี๋ยวนะ โดนกับดักครับทุกคนเย่ไม่นะ กับดักทำร้ายฉัน เอาไอโฟนอะไรวะเอาอยู่ดาเฉย
อืม ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยด่วน
เอาเหรอ ตอนนี้ผมขอ
ใครก็ได้ท้ายตัวผมฟื้นหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมเข้ามามันขึ้นคำว่าเสียชีวิต ติวเตอร์อยู่ไหมเนี่ย ติวเตอร์อยู่ไหม ติวเตอร์ไม่อยู่
โอเค แต่อันนี้เลยแล้วกันนะครับไอเพราะว่าหมาป่ามันขึ้นมาเอ้ยเพราะว่ากวางมันขึ้นมาไม่ได้นะครับเย่
วะไม่ได้แปดวัน
วายเข้ามาไม่ได้หรอกไอไอกวางเข้ามาไม่ได้หรอกวายวายวาย ชิวๆครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันจะได้เข้าวันที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วหนึ่งศูนย์เจ็ดได้แหละครับคือความภาคภูมิใจของเราทุกคนเย้ เออเดี๋ยวผมจะไปครับตอนนี้ผม เอาปีเตอร์หาปีเตอร์ อย่าหาดิ อย่าหาดิปีเตอร์ มาช่วยโฟนก่อนไอเราอ่ะช่วยโฟนก่อน
ติวเตอร์หายไป
วันที่หนึ่งศูนย์เจ็ดไอเอาทีแรกก็ตายโอ้โหอะไรวะ เย้วันที่หนึ่งศูนย์เจ็ดแล้วครับทุกคนเย้ หนึ่งศูนย์เจ็ด เย้ เลขบริษัทของเรา
หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือลบพระหรือลบ
ฮะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดบวกหรือลบ
บ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เตี๋ยวบอมมาไอ้เตี๋ยวบอมมา
เอาเอาเอาบ้อมเอาบ้อมจะเข้านี้เหรอ
ไม่มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เอาเหรอ นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่พ่อกูตายที่ตรงนี้พ่อกูจะ พ่อตายที่อยู่ตรงนั้น ยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทย
อัดอยู่
เฮียพวกมาแล้ว เกษตรนวัตเตอร์มาแล้ว ครับ วันที่หนึ่งศูนย์เจ็ดเป็นวันที่ดีมากเลยนะครับทุกคน จะเปล่าจะเปล่า จะจะจะอ่านแต่ว่าแต่ผมใช่มากๆครับเพราะวันที่หนึ่งศูนย์เจ็ด